เอ้ยติดติดอะไรวะเฮ้ย ซ้ายมือโกดัง โอเคผมยิงเขาได้ครับ โอ้ อันแน่ โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ตกใจไอ้บ้าเอ้ย ติดแสงไปดิเออตายคู่ไปดิ อยู่ไหนอีกวะเฮ้ย งงไปดิ ก็มาดิครับ อ้าวเรียบร้อยโอ้ยโดนแสง โอ้โหแล้วยังไงอะครับ โอ้โหย สวยพี่สวย คอมครับ โอ้โหเขาเกือบตายแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยตายภายในไม่กี่นัด ผมปาระเบิดทิ้งไว้ก่อน โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เออตายไป แคบครับ เออตายต่อไปเว้ยยากลำบากลำเค็ญซะเหลือเกินปืนนี้ แคบมี เออ เขาไม่ตายอีกแล้วอ่ะทุกคน เออไม่รอดเว้ย เฮ้ยโกดังครับ อะไรอะไร อ้าวยิงลมเฉยผม โอเคตายไป เอ่อคอมครับ เอาเงือบไปดิ อยู่ไหนอีก สองคิวไป สามคิวไป โผล่มาเพื่อน เอาตายต่อไป โอ้แคบครับ เรียบร้อยเอออย่างดีผมได้คิว เอ้ยอะไรอะไร เออเรียบร้อยไปดิ ซ้ายมือ ไม่ต้องเล่นไปดิ เฮ้ยหลังผม เรียบร้อยครับ โอ้โหไม่น่าออกมาเลยเรา เออเรียบร้อย ตายต่อไปครับ โอ้โหปืนผมอือหือ โกดังครับ โอเคเรียบร้อย หายไปหนึ่งครับเออถ้ามีที่ดักอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าร้อยนัดก็สบายครับท่านผู้ชม ล่าเว้ยล่าเว้ย ล่าเว้ยล่าเว้ย
ทีมของ
เอ็งยิงเพื่อนใคร โอ้โหไม่ตายว่ะเฮ้ย อย่ายึกยักเราได้ยินเสียงนายอยู่ ฮั่นแน่ เออเอามีอีกหนึ่งครับ เออสวยเพื่อน เยี่ยมไปเลยเพื่อน เฮ้ย เรียบร้อย
อ้าวงงงสิควาย
นั่นไงผมว่าแล้วเล่นซะสะดุ้งเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหเมื่อกี้ใจเต้นเลยท่านผู้ชมตกใจ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ลงมาไม่เอ่ยรอบนี้ เร็วอย่ายึกยักดิเฮ้ยลงมาเร็ว เคตายไป ผมถอยมาก่อนครับ กลางมีครับ กลางตายไปดิ ตายต่อไปดิ เออตายไปดิรออยู่เลยครับ โอ้โหร้อยนัดจงเจริญ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นไงล่ะเฮ้ย เออผมไม่รู้ว่าผมรอดได้ยังไงท่านผู้ชมแต่รู้สึกสะใจดียุบเป่งเลย อ่าผมได้ที่แอบแล้วครับ เขาจะเช็คว่าว่าท่านผู้ชมผมกลัว นี่คือเสียงเท้าอย่างน้อยเฮ้ยมาแล้วหนึ่ง หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ หายไปสามครับ โอ้ไม่รอดแฮะเรา หามุมดีๆสักมุมหนึ่งที่เหลือก็ก๊อตแล้วท่านผู้ชมปืนเนี่ยเออผมปาระเบิดแบบเดิม อุ๊ยอุ๊ยรอบนี้เขาลงมาเพียบเลยครับอ่ะผมได้ระเบิดฟรีอยู่ท่านผู้ชม อุ้ยรอดเว้ยเลือดเหลือหนึ่งก็รอดเว้ย <laughs> โอ้ก็มาดิครับ โอเคตายครับรอดเว้ยอ้าว โอเคตาย <laughs> โอ้ไม่ทันว่ะไม่ทันเพื่อนขอโทษครับ
ภารกิจล้มเหลว
โอ้โหแต่แต่ก็ถือว่าน่าจะได้อยู่เนาะท่านผู้ชมเลือดเหลือหนึ่งอ่ะโอ้โหของจริงไหวโบส โอ้โหรอบนี้เขาเดินลงมาเลยครับ เองจะห้าวหาญเกินไปแล้วเพื่อน กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้วเจอกัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหพอกระสุนเขาหมดปุ๊บผมก็เดินยัดเลยครับ ดีนะเพื่อนเก็บคนข้างบนให้ผมก่อนไม่งั้นผมตายแน่เลย ตรงนี้มีครับ ตายไปเพื่อน ตายต่อไป เอาตายเพิ่มไป อุ้ยมาตอนไหนวะ โอ้ผมโชคดีครับมีทีมแบก <laughs> อันนี้ถือว่าโชคดีจริงๆท่านผู้ชมโอเคเลยผมโอเคมากเลยตอนนี้อ้าว หายไปหนึ่งครับโอ้โหรีบขึ้นก่อนเลย โอ้ผมรอดท่านผู้ชม สวยครับ
ภารกิจลุล่วง
โอ้โหสองคิวครับเยี่ยมไปเลยว่ะเฮ้ยโบ๊ท ซ้ายมือเรามีครับท่านผู้ชม โอเคตายไป
เวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โหผมเอาเรื่องจังเลยวะท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน MG36 หรือว่าปืนร้อยนัด ผมต้องบอกแบบตรงๆเลยนะท่านผู้ชมว่าข้อเสียของมันที่แบบเด่นชัดเลยนะ นั่นก็คือการเกาะกลุ่มกันของกระสุนปืนนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะยิงในระยะไกล ระยะกลางหรือว่าระยะใกล้เนี่ย กระสุนปืนมันก็ไม่ค่อยที่จะอยู่รวมกันสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้แหละมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากนั่นเองนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าปืนนี้เนี่ยมันจะลั่นช้า แต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาทดแทนนะครับ นั่นก็คือความแรงของตัวปืนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันไปเสียตรงการเกาะกลุ่มกันของกระสุนปืนแค่นั้นนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นปืนนี้นะครับ พยายามหามุมยิงดีๆสักหนึ่งมุมนะครับ เพราะว่าปืนนี้เนี่ยถ้าเราออกไปยิงวัดกับศัตรูแบบตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ เราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบขึ้นมาในทันทีเลยนั่นเองนะ ท่านผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับเจ้าปืนหนึ่งร้อยนัดกระบอกนี้ คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ